มันสำปะหลังไทยส่อโคม่า เมื่อจีนตั้ง 30 โรงงานแป้งมันสำปะหลังในประเทศลาว แย่งตลาดโลก สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังที่รักทุกๆท่านนะคะป้าจอยเกษตร 5G มาเช่นเคยนะคะ มาพร้อมกับความเคลื่อนไหวของมันสำปะหลังไทยเรานะคะ พร้อมกับรายละเอียดเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังต้นเดือนของเดือนตุลาคม 2567 ว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันค่ะ มันสำปะหลังส่อโคม่า คาดปี 67 ส่งออกมันเส้นต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ 2.5 ล้านตัน หลังจีนตลาดใหญ่หันใช้ข้าวโพดต้นทุนถูกกว่า ผลิตแอลกอฮอล์ เหลือโรงงานรับซื้อ 3 โรง ด้านแป้งมันไทยผวาจีนคู่แข่งใหม่ ชักแถวตั้งโรงงานผลิตในลาว 30 โรง จากมีวัตถุดิบต้นทุนค่าแรงถูก ในช่วงปลายปีที่ผ่านมามันสำปะหลังมักมีราคาถูกกว่าพืชอาหารที่ให้แป้งประเภทอื่น อีกทั้งสามารถใช้เป็นวัตถุดิบในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ทำให้ความต้องการมันสำปะหลังในตลาดโลกเติบโตอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มันสำปะหลังเป็นพืชอาหารที่มีความสำคัญเป็นอันดับ 5 ของโลก เพื่อพิจารณาจากปริมาณผลผลิตโดยรวม รองจากข้าวโพด ข้าวเจ้า ข้าวสาลี และมันฝรั่ง ล่าสุดได้เกิดเหตุการณ์ที่ช็อกวงการอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง เนื่องจากช่วง 8 เดือนแรกปี 2567 การส่งออกได้หดตัวลงทั้งปริมาณและมูลค่า กระทบต่อเนื่องถึงเกษตรกรอย่างรุนแรง จากขายหัวมันได้ราคาเพียง 1 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัม ณ วันที่ 30 กันยายน 2567 ค่ะ นายสุรพงษ์แสงสิริพงษ์พันธ์ นายกสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทย เปิดเผยว่า สถานการณ์การส่งออกมันเส้นช่วง 8 เดือนแรกปี 2567 มีปริมาณเพียง 1.6 ล้านตัน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วที่ส่งออกได้ 3.9 ล้านตัน ผลสืบเนื่องจากตลาดจีนที่เป็นตลาดส่งออกหลักปัจจุบัน เหลือผู้ซื้อมันเส้นในจีนเพียง 3 รายเท่านั้น จากเดิมประมาณ 10 ราย เนื่องจากราคาข้าวโพดในจีนถูกกว่ามันเส้นมาก ส่งผลให้โรงงานหันไปใช้ข้าวโพดแทนมันสำปะหลังในการผลิตแอลกอฮอล์ ทำให้มีต้นทุนที่ถูกกว่า โดยหากใช้มันเส้นเป็นวัตถุดิบผลิตต้นทุนจะอยู่ที่ 5,500 หยวนต่อตัน ขณะที่ใช้ข้าวโพดต้นทุนอยู่ที่ 5,230 หยวนต่อตัน ดังนั้นการส่งออกมันเส้นของไทยปี 2567 ไม่น่าเกิน 2.5 ล้านตัน ซึ่งเป็นตัวเลขต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ สำหรับผลผลิตข้าวโพดของจีนในปี 2567 คาดอยู่ที่ 289 ล้านตัน จากการสนับสนุนของรัฐบาลที่ลดพื้นที่การปลูกถั่วเหลืองแล้วหันมาปลูกข้าวโพดในประเทศทดแทนค่ะ และจากที่เคยมีผลผลิตข้าวโพดเกิน 253 ล้านตัน ทำให้ในประเทศมีข้าวโพดใช้เพียงพอ โดยชาวไร่ข้าวโพดจีนจะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปีค่ะ ในส่วนของประเทศไทยถ้ารัฐบาลไม่เร่งช่วยแก้ไขปัญหาโรคใบด่าง และยิ่งทำให้ผลผลิตนับวันยิ่งถอยลง ซึ่งจากการข้อมูล การสำรวจพบว่าผลผลิตมันสำปะหลังของไทยต่อไร่เฉลี่ยเพียง 2.7 ตัน ทำให้ผลผลิตในภาพรวมเวลานี้เฉลี่ยลดลงเหลือ 22 ล้านตันต่อปี ดังนั้นชาวไร่และภาครัฐต้องประสานความร่วมมือในการยกระดับเพื่อเพิ่มผลผลิตให้ได้มากกว่า 3.5 ตันต่อไร่ เพื่อทำให้ผลผลิตภาพรวมเพิ่มขึ้นมากกว่า 35 ล้านตันต่อปี ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร และทำให้ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยมีความสามารถในการแข่งขันด้านราคาได้มากขึ้น แต่หากยังยืนกรานว่าจะต้องขายของแพง ต่อไปก็อาจจะไม่มีใครซื้อสินค้า และตอนนี้ก็เผชิญภาวะค่าเงินบาทแข็งทำให้การส่งออกยิ่งยากขึ้น ถือเจอปัญหาสองเด้งค่ะ สำหรับในฤดูการผลิตปี 2567 ถึง 2568 จากรายงานผลผลิตมันสำปะหลังของคณะสำรวจจะเหลือแค่ 22 ล้านตัน จากที่โรงงานแป้งมันมีความต้องการวัตถุดิบถึง 24 ล้านตัน ซึ่งปกติไทยมีการนำเข้ามันเส้นจากประเทศลาวประมาณ 1.5 ล้านตันต่อปี หากรัฐบาลสปป.ลาว ประกาศห้ามส่งออก เพื่อป้องกันสินค้าในประเทศขาดแคลนในประเทศอีก ปีหน้าโรงงานมันเส้นจะเอาผลผลิตที่ไหนมาส่งออก นี่คือปัญหาที่หนักกว่าค่ะ ต่อมาเรามาดูราคามันสำปะหลังประจำวันที่ 8 ตุลาคม 2567 มาดูว่ามีพื้นที่ใดที่ราคาขึ้นหรือราคาลดนะคะ ส่วนมากจะมีราคาลดค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ราคามันเส้นก่อนนะคะคุณผู้ชม ราคามันเส้นจังหวัดชลบุรีอำเภอบ้านบึงนะคะ ราคายังคงที่นะคะ6บาท80 สตางค์ ส่วนเนินหินนั้น6บาท80 สตางค์ราคายังคงที่นะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ ราคา7บาท10 สตางค์ราคายังคงที่นะคะ นครหลวง6บาท70 สตางค์ราคายังคงที่ค่ะ ส่วนบางปะกงนั้นหยุดนะคะ บางไทรราคายังคงที่6บาท80ถึง7บาท20 สตางค์นะคะ นครหลวง6บาท70 สตางค์ค่ะ นี่คือราคามันเส้นค่ะคุณผู้ชม สำหรับราคามันสดนะคะ ประจำวันที่ 8 ตุลาคม 2567 นะคะ มาดูจังหวัดชลบุรีก่อนค่ะคุณผู้ชม จังหวัดชลบุรีราคาหัวมันลดลงนะคะ เมื่อวันก่อนขายอยู่ที่2บาท35 สตางค์ถึง2บาท60 สตางค์ วันนี้ราคาอยู่ที่2บาท35ถึง2บาท55 ลดลงไป 10 สตางค์ค่ะ จังหวัดระยองนั้นราคายังคงที่นะคะ2บาท55ถึง2บาท70ค่ะ ส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรามีขึ้นราคานะคะ ดีใจด้วยนะคะทุกคน ราคาวันก่อน2บาท65 สตางค์วันนี้ขึ้นมา2บาท70 สตางค์นะคะ จังหวัดสระแก้วราคาลดค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันก่อนขายอยู่ที่2บาท70สตางค์วันนี้ขาย2บาท65สตางค์นะคะ จังหวัดจันทบุรีราคายังคงที่นะคะ3บาท50สตางค์นะคะ ราคาของจังหวัดอุดรธานีราคายังคงที่นะคะ2บาท35สตางค์ส่วนจังหวัดขอนแก่นนั้นลดราคาค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันก่อนขายอยู่ที่3บาท45สตางค์วันนี้ขาย2บาท55สตางค์นะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดราคาลดลงค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันก่อนขายอยู่ที่2บาท45สตางค์วันนี้ราคา2บาท40สตางค์ลดไป5สตางค์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ดีใจด้วยนะคะ ขึ้นราคาค่ะ เมื่อวันก่อนขายอยู่ที่2บาท25สตางค์ถึง2บาท60สตางค์วันนี้ราคาอยู่ที่2บาท30สตางค์ถึง2บาท60สตางค์นะคะ สำหรับนครราชสีมาราคาลดนะคะ เมื่อวันก่อนขายอยู่ที่2บาท35ถึง3บาท35สตางค์วันนี้ราคาอยู่ที่2บาท30สตางค์นะคะ ลดลงไป5สตางค์ค่ะคุณผู้ชม จังหวัดจันทบุรีราคายังคงที่นะคะ3บาท50สตางค์นะคะ จังหวัดสระแก้วลดราคานะคะ2บาท60สตางค์ค่ะคุณผู้ชมสำหรับฉะเชิงเทราก็ขึ้นราคาไปนะคะ จาก2บาท65สตางค์ณวันนี้2บาท70สตางค์ค่ะ เรามาดูส่วนของกากแห้งนะคะ จังหวัด ชลบุรีราคาจะอยู่ที่3บาทถึง3บาท20สตางค์ราคายังคงที่นะคะ จังหวัดโคราชคือนครราชสีมาลดราคาค่ะ ราคาลดนะคะ เมื่อวันก่อนขายอยู่2บาท90สตางค์วันนี้ขาย2บาท80สตางค์นะคะ นี่คือราคากากแห้งค่ะคุณผู้ชมสำหรับ จังหวัด โรงงานอาหารสัตว์เนาะคุณผู้ชม ต่อมาเป็นราคาโรงงานอาหารสัตว์นะคะ มันเส้นนะคะ มันเส้นราคาจะอยู่ที่7บาท90สตางค์ถึง8บาทค่ะ ส่วนมันเม็ดนั้นราคาจะอยู่ที่7บาท90สตางค์นะคะ ในส่วนของกากแห้งราคาจะอยู่ที่4บาท40สตางค์ถึง4บาท50สตางค์ราคายังคงที่นะคะ ส่วนข้าวโพดนั้นราคาลดลงทุกวันค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันก่อนขายอยู่ที่9บาท85สตางค์ถึง10บาท10สตางค์วันนี้ขายไปราคาอยู่ที่9บาท80สตางค์ถึง10สตางค์นะคะสำหรับแป้งมันสำปะหลังในประเทศไทยนะคะ ราคาจะอยู่ที่16บาท50สตางค์ส่วนต่างประเทศนั้นราคาอยู่ที่510หยวนต่อตันนะคะ เรามาดูในส่วนของข้อมูลตลาดจีนนะคะ มันเส้นภายในค่ะคุณผู้ชม ราคาจะอยู่ที่ 2,050 ถึง 2,070 หยวนต่อตันนะคะ สำหรับข้อมูลในตลาดไทยนะคะ มันเส้น FOB ราคาจะอยู่ที่ 230 ถึง 235 หยวนต่อตันนะคะ แป้งมัน FOB ราคาจะอยู่ที่ 470 ถึง 490 หยวนต่อตันค่ะ ส่วนตลาดเวียดนามนั้น แป้งเส้นมันเส้นนะคะ ไม่ใช่แป้งค่ะคุณผู้ชมมันเส้น CNF นะคะ ราคายังคงที่ 248 ถึง 250 สัวหยวนต่อตันค่ะ สำหรับแป้งมัน CNF นะคะ ราคายังคงที่ 450 ถึง 470 หยวนต่อตันนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G 2 ขอลาทุกท่านไปก่อน หากทุกท่านอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับราคามันสำปะหลัง พร้อมกับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ กรุณากดอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องของเรา โอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ